สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณทศนิยมนะครับ เราจะทบทวนทั้งความรู้เดิมนะครับ และก็ความรู้เดิมอีกนั่นแหละ แต่ว่าเป็นอันใกล้นะครับ เป็นบทที่แล้วนี่เอง นะครับ เริ่มที่การคูณทศนิยมนะครับ ปกติแบบประถมก่อนนะครับ นะครับ ก็ทำได้โดยไม่ต้องไปสนใจจุดนะครับ แล้วก็เอาตัวเลขมาคูณกันแบบจำนวนนับเลยนะครับ เมื่อคูณเสร็จแล้วผลคูณนะครับ เราก็ไปนับตำแหน่งของตัวตั้งและตัวคูณนะครับ ว่ามีกี่ตำแหน่งแล้วก็มาบวกกัน เมื่อบวกเสร็จแล้วจะเป็นจำนวนตำแหน่งของทศนิยมที่เอามาคูณกันครับ ยกตัวอย่างเช่น เราจะเอา สามจุดสี่ คูณกับ หกจุดหก ใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจจุดอะไรมากมาย เราก็เอา สามสิบสี่ กับ หกสิบหก เนี่ยมาตั้งคูณกันนะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ นะครับ ใส่สี่ทดสอง หก สามสิบแปด ทดสอง เป็นยี่สิบนะครับ เป็นเลขหกเหมือนกันก็เขียน อ่า หกสิบ ดึงศูนย์ลงมา แต่เป็นเลขหกเหมือนกันก็เป็นสองส่วนสี่นะครับ แล้วก็บวกกันได้สี่ ได้สี่ ได้สอง ได้สอง นะครับ ก็คูณกันเสร็จแล้วได้สอง สอง สี่ สี่ แต่ว่าสอง สอง สี่ สี่ ยังไม่ใช่คำตอบนะครับ ยังต้องไปรันทศนิยมไปรันจุดนะครับ อันนี้หนึ่งตำแหน่ง อันนี้หนึ่งตำแหน่ง ก็รวมเป็นสองตำแหน่ง ฉะนั้นคำตอบต้องเป็นสอง สองตำแหน่ง ก็จะได้ ยี่สิบสองจุดสี่สี่ เป็นคำตอบครับ โอเค ต่อไปเรื่องการคูณในจำนวนเต็มนั้น ไม่ยากอะไรนะครับ มีมีทริคการจำง่ายๆว่าถ้าเป็นจำนวนเต็มประเภทเดียวกันคูณกันผลลัพธ์จะเป็นจำนวนเต็มบวก ก็คูณปกติเลยนะครับ คูณปกติแต่ว่าแค่ จะแตกต่างตรงจะตอบลบหรือจะตอบบวกเท่านั้นนะครับ ถ้าประเภทเดียวกันคูณกันเป็นบวก ถ้าต่างประเภทกันคูณกันเป็นลบนะครับ นั้นตัวอย่างที่สองนะครับ สมมติคูณกำหนดเลขง่ายๆ แต่ว่าเอาให้ครบทุกแบบนะครับ เจ็ดคูณหนึ่งก็ได้เจ็ดนะครับ ลบเจ็ดคูณลบหนึ่งเป็น อ่าลบเหมือนกันนะครับ เป็นประเภทเดียวกันก็ได้เจ็ด ถ้าเป็นหนึ่งคูณลบเจ็ดอย่างเงี้ยต่างประเภทกันก็ได้ลบเจ็ดเห็นไหมครับ ผลลัพธ์ของการคูณเนี่ยเอาตัวเลขคูณปกติเลย แต่ว่าจะตอบแบบเป็นลบหรือเป็นบวกนั้นต้องมาดูว่าเหมือนกันหรือต่างกัน นะครับเจ็ดคูณลบหนึ่งอันนี้ต่างกันก็ได้ลบเจ็ดนี้เป็นต้นครับ เราไปกันที่แบบฝึกหัดกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะข้อที่หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจจุดนะครับ เราก็ตัวเลขคูณกันเลยนะครับ อันนี้คูณในใจได้เนาะหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะครับ แต่คำตอบมีกี่ตำแหน่งล่ะ อันนี้หนึ่งตำแหน่ง อันนี้สองตำแหน่งรวมเป็นสามตำแหน่ง ก็ต้องเป็นสามตำแหน่งแล้วก็มีหนึ่งต่อท้ายนะครับ มีหนึ่งแล้วก็สองสามครบสามตำแหน่งก็ใส่จุดเป็นคำตอบ ข้อสามนะครับลบ หนึ่งจุดห้า คูณลบ ศูนย์จุดสอง นะครับ เครื่องหมายก่อนเครื่องหมายเหมือนกันนะครับคูณกันเป็นบวกฉะนั้นคำตอบเป็นบวกแน่ๆแล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมันยังไงก็ตอบบวกแล้วก็เข้าสู่การคูณทศนิยมนะครับละทิ้งจุดไปก่อนก็จะกลายเป็นสิบห้าคูณสอง สิบห้าคูณสองก็ได้สามสิบนะครับอันนี้หนึ่งตำแหน่งอันนี้หนึ่งตำแหน่งเป็นสองตำแหน่งสามสิบขยับมาสองตำแหน่งก็จะได้ ศูนย์จุดสาม นะครับแต่ว่าครูเขียน ศูนย์จุดสามศูนย์ เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพว่ามันกระเทิบขึ้นมาสองตำแหน่งจริงๆนะ ต่อไป อัน ข้อที่ห้านะครับศูนย์คูณลบ สิบจุดเก้า อันนี้เป็นสมบัตินะครับฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องทศนิยมสักเท่าไหร่สมบัติก็คือศูนย์คูณอะไรก็ตามได้ศูนย์นะครับ เป็นคำตอบต่อไปข้อที่เจ็ดเอาอีกแล้วครับตรวจสอบสมบัติอีกแล้วว่านักเรียน คล่องเรื่องสมบัติหรือเปล่าสมบัติของหนึ่งครับหนึ่งคูณอะไรก็ตามได้ตัวนั้นนะครับฉะนั้นเรื่องทศนิยมกับเรื่อง จำนวนเต็มบวกเต็มลบอะไรเงี้ยละไว้ก่อนอะไรก็ตามคูณหนึ่งได้ตัวนั้นนะครับก็ลอกตัวนั้นมาเลยเป็นคำตอบครับ ต่อไป ข้อที่เก้านะครับข้อที่เก้าของข้อใหญ่หนึ่งนั้น นะครับ อ่าเป็นลบ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง คูณลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับเป็นลบ กับลบอีกแล้วนะครับเป็นประเภทเดียวกันประเภทเดียวกันผลลัพธ์เป็นจำนวนบวกฉะนั้นเราลืมเรื่องเครื่องหมายไปได้เลย เสร็จแล้วมาที่เรื่องทศนิยมนะครับละจุดเอาไว้ก่อนก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคูณกับหนึ่งแม่ง่ายจังก็ได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับแต่อย่าตอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเป็นเด็ดขาดเพราะว่าเรายังไม่ได้นับตำแหน่งทศนิยมนะครับ อ่าตัวตัวตั้งหนึ่งตำแหน่งตัว ตัวคูณสามตำแหน่งทศนิยมจะต้องเป็นสี่ตำแหน่งนะครับก็ได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนั่นแหละแต่นับย้อนขึ้นไปสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ใส่จุด เติมศูนย์นะครับฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นคำตอบของผลคูณตกลงตอบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ต่อไปข้อสองใหญ่ก็ทำเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเลขอาจจะเริ่มเยอะขึ้นหรือว่า ต้องตั้งคูณนะฮะ แต่ครูขอไปตั้งคูณในกระดาษทดข้างนอกนะครับ ขั้นแรกไประลึกถึงเครื่องหมายก่อนว่าว่ามัธยมจะมีเครื่องหมายบวกลบปนด้วยนะครับเป็นลบทั้งคู่นะครับประเภทเดียวกันคำตอบเป็นบวกก็ ลืมเรื่องลบไปได้เลยจากนั้นนักเรียนเอาสามสิบห้ากับสิบสามเนี่ยไปไปคูณในกระดาษทดนะครับจะได้สี่ร้อยห้าสิบห้า ตัวตั้งสองตำแหน่งตัวคูณหนึ่งตำแหน่งคำตอบเป็นสามตำแหน่งก็ อ่า นับตำแหน่งให้ครบสาม หนึ่ง สอง สามนะครับใส่จุดเติมศูนย์ฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ ศูนย์จุดสี่ห้าห้า นะครับ ข้อถัดมาข้อสามนะครับ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดสอง นะครับคูณกับลบ หนึ่งจุดห้า นะครับพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับว่า เขียนชิดติดกันเนี่ยก็เป็นเครื่องหมายคูณได้นะครับมีหลายเครื่องหมายทีเดียวละ โอเคสำหรับข้อนี้เนี่ยมันเป็นจำนวนบวกคูณกับจำนวนลบต่างประเภทกันข้อนี้ตอบลบแน่ๆนะครับก็ขีดลบรอไว้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วไปตั้งกระดาษทดหนึ่งศูนย์หนึ่งสองคูณสิบห้านะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองคูณสิบห้า อ่ามันก็จะได้เท่าไหร่มันจะได้หนึ่งห้าหนึ่งแปดศูนย์นะฮะ แต่อันนี้ครูทำสำเร็จไปแล้วนะครับแปดศูนย์ส่วนคำตอบเป็นสองตำแหน่งก็ ขยับมาสองตำแหน่งก็เลยเป็นจุดหน้าแปดนะครับส่วนศูนย์ตัวท้ายครูตัดทิ้งไปแล้ว โอเค ต่อไป ข้อห้าลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง คูณศูนย์คูณลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง อันนี้แอบสอดไส้สมบัติอยู่ตรงกลางอะไรก็ตามคูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับไม่ต้องไปคิดเรื่องทศนิยมกับเรื่องจำนวนเต็มลบมากมายนะ ข้อที่เจ็ดนะครับ ลบ สิบ แปดจุดศูนย์ห้า คูณลบ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ หนึ่งพัน นะครับขั้นแรกก็ นะครับขั้นแรกก็ ต้องดูว่าจะตอบลบหรือตอบบวกนะครับมันเป็นลบลบแล้วก็บวกนะครับ ลบลบจับคู่ก่อนนะครับเหมือนกันคูณกันเป็นบวกแล้วก็กลายเป็นบวกคูณบวกต้องจับทีละคู่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เหมารวมนะครับ โอเคคราวนี้เวลาทำจริงก็หมดแหละก็แค่เอา หนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์ห้านะครับคูณหนึ่งคูณหนึ่งพันนะครับ พอคูณเสร็จแล้ว พอคูณเสร็จแล้วก็ขยับตำแหน่งตำแหน่งมันกี่ตำแหน่งนะ นะครับตำแหน่งมัน สองตำแหน่งกับสามตำแหน่งนะครับก็ขยับมาสามตำแหน่งก็เลยได้ หนึ่งพันแปดร้อยห้า พอดี นะครับข้อที่เก้าข้อสุดท้าย ข้อนี้ก็ ขออนุญาตใช้วิธีทริคนะครับ ทำไมใช้ทริคเพราะว่านักเรียนเห็นไหมครับ สี่จุดห้า คูณ ศูนย์จุดเจ็ด สี่จุดห้า คูณ ศูนย์จุดเจ็ด เลขเดียวกันเลย เลขเดียวกันเลยแต่ที่ต่างกันคือวงเล็บหน้านี่มีเครื่องหมายลบอยู่เมื่อคูณเสร็จแล้วก็จะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนลบ ส่วน ข้างหลังเนี่ยได้จำนวนบวกซึ่งมีค่าเท่ากันฉะนั้น ลบตัวบวกตัวหนึ่งแล้วมีค่าเท่ากันเอามาบวกกันด้วยนะครับอยู่ดีๆแลบกันบวกมาเฉยเลย เอามาบวกกันนะครับตอนนี้บวกแล้วนะครับไม่ใช่คูณอ่า เครื่องหมายต่างกันเอามาแต่ว่าเท่ากันเอามาบวกกันก็เลยได้ศูนย์นะครับเป็นคำตอบครับ โอเคนะครับ การครูคูณหรือว่าการคิดเลขทั้งหลายนี่แหละหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับมันต้องใช้การฝึก ก็ฝึกบ่อยๆซ้ำๆนะครับถ้าอยากจะเก่งเรื่องใดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้พอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ